แข่งแรงยังไม่ถึงเท่าไหร่นะ 10:01 คน10,000ที่ตายเลยโอ้ ไปดีกว่าไปแข่งแรงเดียว ไม่ได้เลือกการ์ด ไป ไม่ใช่สายไอ้จุด ว่าแล้วโอ้โห โอเคโอเคตอน โอ้เฉย เฉยอะ เออ ไปสับเปลือ สับเปลือไง เฮ้ย ผิดผิดผิดโทษโทษ ผู้ขนย้ายอ่ะ มีเจ้าแห่งการเวลาด้วย ผู้ขนย้ายเหมือนกันนะ เซฟขนย้ายเออ ทดสอบตัวอย่างโอ้ ทดสอบแล้วก็ โอเคสวย
มีใครอยู่แถวนั้นบ้างไหมล่ะ
ไก่ทอดควายควาย ไอ้พวกโง่ไม่เป็น เดี๋ยวระดับ ดูกล้อง ดูให้
ดี
มันโหวตว่าโดนกับดัก โดนกับดัก เดี๋ยวมันเป็นกูดูกูดู ฮะไอ้ขาวมึงอะไรกูเพิ่งเดินมาอะไรกูเพิ่งเดินมา เพิ่งเดินมาเมื่อกี้ ฮะเดินมาเมื่อกี้
เด็กนั้น
นายอำเภอมายิงได้เลย แม่งกูเพิ่งเดินมา เนี่ย กูเพิ่งเดินมาเมื่อกี้แล้วมันก็มาบอกว่ากูเป็นอ่ะกูมากับสีเขียว เดินคู่กันมา เดินคู่กันมาเนี่ย ไม่รู้ครับผม โดดท่อไปมาอยู่ ไอ ตอนที่ ออเตอร์มันซาบูตา ว่าเดินไปแก้ให้ อันนี้ขอร้องอย่าเอาผม
Yes, yes. เยอะแหละ เออบอกให้ดี ของฉัน จะอยู่ตรงไหนเพราะเราทุกที่ยังไงมันตัดสิน สวัสดีครับก็สวัสดีครับก็สวัสดีครับมันจะไปเจอ เออ ผีเออเลย โอเคสวย เอาแบบนี้ดีกว่าสวย แต่เราขึ้นแล้วเหรอ สวยดิ ให้อ่างโอ้โห สื่อสารก่อนเลย สวย
เขาเนี่ย
เรียบร้อย ชนะ ชนะเฉย ชนะเฉย ชนะง่ายมากเลยโอ้โห แรงไอไอเหรอ โอ้โห ไอไอวู้ชนะแบบง่ายดายเลย